ท่านผู้ชมครับสถานีทุนมนุษย์สัญจรวันนี้เนี่ยยังอยู่ที่พิษณุโลกครับเมื่อวานนี้เราได้มีโอกาสแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่องของทุนทางความสุขกับเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์สู่สังคมที่ยั่งยืนด้วยความสุขนั่นคือกล่องความสุข8ด้านยังไม่พอนะครับเราได้คุยถึงเรื่องของทักษะการจัดการการเป็นหัวหน้างานชั้นเลิศหรือแม้แต่เรื่องของการดำเนินการเรื่องของการพัฒนาทักษะของหัวหน้างานสู่ประตู AEC อันนี้คือส่วนหนึ่งครับที่สถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามอยากแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ครับแล้วนี่ก็คือส่วนหนึ่งที่คิดว่าจะเป็นบทเรียนให้เราได้รู้นะครับว่าการพัฒนาตนเองอย่างสม่ำเสมอ ไม่พอนะครับเราจะต้องมีเครือข่ายภาคีมีการมองกว้างมีมองลึกแล้วก็มองอย่างห่วงฮะและยิ่งไปกว่านั้นครับหัวหน้างานส่วนใหญ่ที่เราเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยจะมีแหล่งเรียนรู้หลากหลายครับโซเชียลมีเดียจะเป็นองค์ประกอบสำคัญยิ่งสำหรับปัจจุบันนี้ทำให้เราได้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วก็ได้มีโอกาสเจอสังคมอีกรูปแบบหนึ่งนะครับสมัยก่อนเราอาจจะมีแค่กระดานชนวนมีการประชุมมีการเรียนตามห้องเรียนครับแต่ปัจจุบันนี้การเรียนเนี่ยนอกจากนอกห้องเรียนก็ได้แล้วถือเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตนะครับวันนี้เองก็เป็นอีกส่วนหนึ่งครับที่คิดว่าเป็นการเรียนรู้ตลอดชีวิตส่วนหนึ่งด้านหลังผมนี่จะเป็นบรรยากาศที่กำลังทำนาอยู่แล้วส่วนหนึ่งก็จะเป็นการจับปลาซึ่งถือว่าเป็นวิถีของชุมชนในพิษณุโลกครับเราเรื่องพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องศึกษาหาบทเรียนเขาเรียกว่าเป็นการดำเนินชีวิตในการเรียนรู้นะครับเรื่องตรงนี้นะฮะหากเราเก็บไว้กับตัวเราคนเดียวเนี่ยเราก็จะไม่ได้เห็นสังคมโลกกว้างนะครับว่าเขาทำอะไรยังไงแบบไหนกันบ้างและยิ่งไปกว่านั้นครับสังคมกำลังบีบให้เราแคบลงนะครับโดยเฉพาะประชาชนคนไทยจากประชากร 6.7 ล้านคนตอนนี้จะกลายเป็น600 ล้านคนประมาณ2 ปีกว่าเท่านั้นเองครับตอนนี้ครับเราได้มีโอกาสได้เตรียมความพร้อมรองรับสู่การแข่งขันในประชาคมอาเซียนอย่างไรเรื่องนี้เป็นโจทย์ใหญ่สำหรับประชาชนคนไทยนะครับและถือว่าสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลังสามอยากแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เพื่อจะนำพานำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดสำหรับประชาชนคนไทยอย่างน้อยคือได้รู้นะครับว่าสังคมในภาคีเครือข่ายในแง่ของอาเซียนเนี่ยเขาทำกันอย่างไรบ้าง ตรงนี้แหละครับที่ถือว่านักบริหารงานบุคคลนักการจัดการนักพัฒนาองค์การจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้และต้องมีสังคมอย่างกว้างมากขึ้นนะครับวันนี้ก็เป็นอีกบทบาทนะครับที่เราอยากจะแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการเชื่อมต่อภาคีเครือข่าย ทุกท่านครับการที่เราจะมีเครือข่ายภาคีอย่างน้อยนะฮะหลายภาคส่วนเนี่ยกำลังมุ่งเน้นเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างสังคมอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการจับประเด็นของการมีเพื่อนร่วมอาชีพหรือการที่จะก้าวเข้าไปนั่งพานำพาให้กับแวดวงต่างๆในบุคลากรหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นพวกชมรมสมาคมสภาหรือสมาพันธ์ต่างๆสิ่งพวกนี้ครับในแวดวงการบริหารงานบุคคลเราจะเรียกว่าสภาองค์การนายจ้างเราจะเรียกว่าสภาองค์การลูกจ้างเราจะเรียกว่าสมาคมนายจ้างหรือสมาพันธ์ลูกจ้างแล้วยังมีพวกชมรมบริหารงานบุคคลเห็นไหมครับว่าภาคีเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวบ่งชี้บ่งเพาะทำให้เราได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเมืองไทยเราได้มีสมาคมนักบริหารงานบุคคลหลากหลายครับอย่างน้อยก็4สมาคมไม่ว่าจะเป็น PMAT ก็คือสมาคมการจัดการงานบุคคลในประเทศไทย นะครับสมาคมบริหารงานบุคคลสมุทรปราการเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชื่อเป็นสมาคมบริหารงานบุคคลนะครับยังมีสมาคมอมตะนครที่ก่อตั้งมาใหม่ที่ชลบุรีในนิคมอุตสาหกรรมอมตะนครยังมีสมาคมที่เกี่ยวพันกับเรื่องของนักบริหารงานบุคคลเห็นไหมครับอย่างน้อยคือมี4สมาคมแล้วที่เราจะได้รู้และแลกเปลี่ยนเรียนรู้แต่หลากหลายตรงนี้ครับยังมีชมรมนักบริหารงานบุคคลหลากหลายทั่วประเทศนะครับทุกจังหวัดเลยฮะจะมีชมรมบริหารงานบุคคลเพื่อเป็นภาคีเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับการบริหารงานบุคคลการบริหารงานบุคคลสมัยใหม่ปัจจุบันเนี่ยจะต้องแลกเปลี่ยนเรียนรู้และต้องรู้นะฮะรู้ให้ลึกรู้ให้กว้างรู้ให้จริงครับนั่นคือการจัดการรูปแบบใหม่เมื่อรู้แล้วเราต้องนำไปสามารถดำเนินการในการถ่ายทอดได้ทั้งเรื่องของหัวหน้างานทักษะก็เป็นบุคลากรชั้นเยี่ยมชั้นเซียนนะครับยังไม่พอนะครับกระบวนการเหล่านี้จะเน้นเรื่องของการสื่อสารการจัดการรูปแบบต่างๆเหล่านี้เป็นต้น กรอบตรงนี้ฮะที่ทำให้เรานะฮะในฐานะของสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมเนี่ยนำมาใช้แล้วตีโจทย์ขยายความเรื่องของกรอบความสุข8ด้านด้วยลงไปใช้ในชมรมสมาคมสภาองค์การนายจ้างต่างๆหลากหลายครับอันนี้เขาเป็นการเรียกว่าภาคีเครือข่ายครับล่าสุดนะฮะ พวกเราเองก็มีการรวมตัวเกี่ยวกับเรื่องของชมรมที่ปรึกษาประชาคมอาเซียนเพื่อแบ่งปันความรู้ประสบการณ์ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับจะได้รู้นะครับว่ากรอบของการจัดการด้านของประชาคมอาเซียนเนี่ยเขามีอะไรยังไงบ้างอย่างน้อยไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการแบ่งปันความรู้ไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการโอนย้ายถ่ายเทบุคลากรเรื่องเงินลงทุนนะครับพวกนี้มันเล็กน้อยเท่านั้นเองครับยังมีเรื่องของเสาหลักอีก3เสา เดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะพาไปแบ่งปันความรู้ประสบการณ์เกี่ยวเรื่อง2เสาหลักนะครับนอกจากประชาคมอาเซียนและ AEC แล้วเนี่ยยังมี2เสาหลัก2เสาหลักนั้นเขามีอะไรยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ครับดูบรรยากาศทั่วไปที่พิษณุโลกนะครับตอนนี้เห็นบรรยากาศในการทำนาครับเกรงกลัวแล้วเกิดเลยครับว่าน้ำจะท่วมหรือไม่อย่างไรแต่เชื่อนะครับว่าปีนี้ไม่ท่วมแน่นอนครับถ้าดูนะครับว่าตอนนี้เองฮะเขาดำเนินการหลากหลายก็ลองดูครับว่าทำอะไรกันบ้างครับเชิญเลยครับ